สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแล้วค่ะ มาพร้อมกับรถกระบะสภาพสวยนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ และทางด้านผู้ขายยังรับผิดชอบการโอนให้ด้วยนะคะ ราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถ โตโยต้าไทเกอร์ สามจุดศูนย์ ปี ศูนย์สี่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ต่อรองได้นะคะ เป็นราคาตัดสดค่ะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เดิมๆโรงงานนะคะ เกียร์กระปุกค่ะ เกียร์เข้าครบเข้านิ่มปกติทุกเกียร์ค่ะ ภายในสะอาดตามรูปเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ดี แอร์เย็นวิ่งทางไกลได้ รถยนต์คันนี้ได้สภาพแบบเดิมๆ บางๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพื่อนัดชมรถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ